ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเหตุผลที่เรากับเขาตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ มันเป็นเพราะอะไรเลิกกันไม่ได้ตัดกันไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ บางคนนะคะก็ ทนกันมาแบบไม่รู้จะทนยังไง แต่ว่ามันก็ตัดกันไม่ขาด ทั้งๆที่บางคนก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับย้อนมาหากันอีกนะคะ มันเหมือนแบบ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำไมเราถึงแบบว่าตัดกันไม่ได้สักที ทั้งๆที่บางเหตุการณ์อะที่เราแบบเผชิญมาด้วยกันอะมันหนักหนาสาหัส มัน ไม่สามารถให้อภัยกันได้ แต่สุดท้ายเราก็ยังกลับมาเหมือนเดิม มันเป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามา โดยที่ เขาน่าจะเคยมาเปิดดวงแล้วล่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเลิกกันไปกี่ครั้งนะคะ เขาบอกว่านับครั้งได้ประมาณสิบสองครั้งนะ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะนามสมมติน้องเมย์เนาะ ก็เลิกกันไปประมาณสิบสองครั้ง ครั้งที่สิบสามนี่เด็ดขาดเลยเพราะว่า เลิกกันนานสุดประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ปกติแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนนี่ สี่ถึงห้า เดือนคิดว่าแบบ น่าจะตัดขาดแล้วสุดท้ายก็ได้กลับมาหากันเหมือนเดิม ก็เลยมีข้อสงสัยว่าเหตุผลทำไมอ่ะถึงตัดไม่ได้เลิกไม่ได้ทั้งที่มีคนใหม่ที่ดีกว่านี้ เอาละนี่ก็เป็นข้อสงสัยสำหรับสาวๆเนาะหรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะ ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่สามน้องสามารถดูได้ แล้วก็เป็น timeless ไม่ได้กำหนดระยะเวลาน้องสามารถดูเดือนต่อไปดูย้อนหลังดูปีหน้าดูอะไรได้หมดเลย ทุกครั้งที่ต้องการหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเนาะว่าทำไมถึงเลิกกันไม่ได้สักทีนะคะไพ่มีทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่งน้องม่วงที่สองน้องเขียวที่สามน้องส้มนะคะ อย่าดื้อ ขอโทษทีค่ะ ขอโทษนะคะ จะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะคะ ก็จะมีน้องแมววิ่งผ่านนะคะ เด็กๆก็จะวิ่งกระโดดขึ้นบนเวทีบางครั้งนะ ต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบน้องนะคะ กองที่หนึ่งน้องม่วงที่สองน้องเขียวที่สามน้องส้มนะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด แล้วก็นึกถึงคู่ของเราแฟนของเราคนที่กำลังคบอยู่ว่าเอ๊ะทำไมต้องย้อนกลับมาหากันอีก มันเป็นเพราะอะไรเลิกกันไม่ได้สักทีนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อย่าเอาไปยึดติดนะคะ เป็นแค่ไกด์ไลน์เนาะ ก็มีเสียงดังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังทั้งคนใหม่คนเก่า ขอบคุณน้องที่ทำ timestamp ให้ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลย คลิปของเราจะไม่ยาวสั้นๆนะคะ กองที่หนึ่งน้องม่วงที่สองน้องเขียวที่สามน้องส้มนะคะ โอเลี้ยงลงไป ลงไปก่อนลูกไป ไปเล่นตรงโน้นไป ไปเล่นกับน้ำหวานไป โน้นไปกัดคอน้ำหวานเลยไป ไปเลยเร็ว ไปเลยลูกไป น้องชอบกระโดดขึ้นบนเวทีก่อนอื่นนะคะ ต้องขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนนะว่า มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แล้วเราค่อยมาดูว่าเอ๊ะเหตุผลที่แบบเลิกกันไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนนะคะ ต้องขออภัยนะจะมีน้องอ่า โอเลี้ยงขึ้นมานะคะ เอาละค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะมันเป็นการเริ่มต้นแบบเหมือนมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นน่ะ ถ้าไม่ใช่แบบที่ทำงานก็เป็นที่เรียนที่เดียวกันหรืออาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะมันเป็นความรักความผูกพันที่แบบ มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันและคุณสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่เด็ดขาดเหมือนกันนะคะคิดเหมือนกันนะคะมีอะไรก็คือตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยและมักจะเจอในเรื่องของปัญหารักซ้อนเหมือนกันนะคะ ที่เรามาสานสัมพันธ์กันนี่เนาะเขาก็เคยถูกทิ้งเราก็เคยถูกทิ้งมันเหมือนเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันแบบชีวิตเนี่ยมันช่างแบบว่าคล้ายกันมากนะคะคนคนนี้เป็นคนขี้หึงคุณก็เป็นคนขี้หึงนะต่างคนต่างมีนิสัยแบบคล้ายๆกันนะคะคอยตรวจคอยเช็คคอยดูทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ต้องการที่จะแบบว่า control อะต่างคนก็ต่างจะแบบฉันจะคุมเธอนะฉันก็จะเอ้คนนั้นก็บอกฉันก็เหมือนกันฉันก็คุมดูแลเธอเหมือนกันฉันไม่อยากจะให้ใครมาแบบ ข้องเกี่ยวหรือโน่นนี่นั่นพูดง่ายๆคือเช็คทุกตารางนิ้วอะนะคะระวังเรื่องปัญหาการเงินแค่นั้นเองคุณกับเขานะอาจจะมีปัญหาการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางครั้งน่ะนะคะ ความรักน่ะ อ่าไม่คุณก็เขาเป็นคนที่แบบเปย์อ่ะหรือไม่ก็คือแบบทุ่มเทให้อีกฝ่ายเยอะเกินนะคะทีนี้ความรักความสัมพันธ์มันก็เหลือเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันได้ใจนะคะเหมือนกับว่าเออเราก็ support อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทะเลาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทุกครั้งที่มีปัญหาก็มีการแบบให้อภัยกันตลอดทีนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันไม่เติมเต็มนะคะเก้าเหรียญคือรออีกเหรียญหนึ่งครบสิบมันเหมือนแบบขาดขาดเกินเกินบางสิ่งบางอย่างเช่น อ่าบางครั้งน่ะเขาอาจจะลืมในวันสำคัญหรือบางครั้งอาจจะ พูดจากันแบบว่าไม่ค่อยที่จะแบบโรแมนติกไม่หวานไม่สร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยังคุยกันได้ยังอยู่กันได้นะคะทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะคุณเสียใจมาสักระยะหนึ่งนะคุณอาจจะไปทราบ มาก่อนว่าเขาอ่ะแอบคุยกับใครหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าอาจจะเป็นดวงของเราก็ได้เป็นดวงของเขาก็ได้ที่มีในบุคคลที่สามเข้ามาแทรกคุณเสียใจหรือเขาเสียใจก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเกินจะเยียวยานะคะมันเจ็บปวดนะบางครั้งน่ะมันก็เลยคิดว่าเออไม่เอาละอยากจะถอยแล้วสุดท้ายคุณกับเขาก็เลือกที่จะหันหลังให้กันนะคะเพราะว่าปัญหามัน รุมเร้าเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราเริ่มต้นใหม่กันหลายครั้งนะคะ แต่ทำไมยังย้อนกลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะเพราะความคิดถึงหรือเปล่าเพราะความรักหรือเปล่าเพราะอะไรเรามาดูกันว่าทำไมถึงตัดไม่ขาดทั้งๆที่แบบเลิกกันไปสักระยะหนึ่งแล้วคุณกับเขายังย้อนกลับมาหากันมันเป็นเพราะอะไรเรามาดูนะคะ ที่ตัดกันไม่ขาดมันเป็นเพราะอะไรนะคะ เห็นไหมไพ่ออกมาก็เป็นสองดาบเลยนะคะ บอกได้เลยว่าที่ตัดกันไม่ขาดนะคุณกับเขามันเหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมกันอะนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันด้วยนะคะต่างคนต่างมีความลังเลถึงแม้ว่าจะไปเจอคนใหม่เปิดใจให้คนใหม่ก็ตามนะยังคิดถึงคนเก่ายังคิดถึงกันและกันนะเนี่ยคุณก็อาจจะบอกว่าไม่มีใครแบบฝีปากได้มากกว่าเธอเท่านี้แล้วคนนั้นก็อาจจะบอกว่าเนี่ยไม่มีใครที่แบบว่าเป็นแบบเธอแล้วโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี่ยมันจะมีข้อเปรียบเทียบอะนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ลังเลนะคะ ตัดกันไม่ขาดเพราะว่าไปเริ่มต้นกับคนใหม่มันก็ไม่เหมือนกับคนเก่าเพราะว่าที่เรารู้ใจนะคะและคุณมีแพลนในเรื่องของการที่แบบจะใช้ชีวิตร่วมกันเช่นพูดในเรื่องของอนาคตพูดในเรื่องของการแต่งงงแต่งงานมันเหมือนเป็นโชคชะตาเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกันบางคนนะอาจจะดีลกับคนต่างชาติก็ได้นะเป็นคนไทยก็ได้เป็นต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็ได้ได้หมดเลยนะคะเนี่ยมันโคจรมาพบกันน่ะนะคะถึงแม้มันจะจบไปแล้วมันก็ยังกลับมาที่เดิมเหมือนเดิมนะคะมันเหมือนว่าเขาสรรสร้างมาให้แล้วแหละว่าคุณสองคนน่ะ น่าจะได้อยู่ด้วยกันนะคะน่าจะได้สร้างชีวิตร่วมกันนะคะแล้วก็มองอนาคตร่วมกันแล้วอะนะคะมันตัดกันไม่ขาดเพราะว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรมันขึ้นแล้วก็มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตน่ะนะคะถึงแม้จะไปอยู่กับใครกี่เดือนกี่ปีก็ตามสุดท้ายก็ได้ย้อนกลับมาถ้าใครบางคนที่รอคอยว่าตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ยังไม่ได้กลับมานะคะยังไม่โน่นนี่นั่นบอกได้เลยว่าคนคนนี้ไปไหนไม่ได้ย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะคะจะนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนแต่เชื่อเลยว่า เขาไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้เพราะเขายังห่วงคุณยังคิดถึงคุณแล้วก็ยังอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็อาจจะมีการใช้ชีวิตร่วมกันบ้างบางคนเนาะหรือบางคนอาจจะได้สัมผัสในเรื่องของการที่แบบว่าทดลองอยู่ด้วยกันอะไรก็มีได้นะคะตรงนี้นะบางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ The World ขึ้นนะคะเนี่ยอาจได้ตามแฟนตามสามีตามภรรยาไปอยู่โน่นก็ได้นะเป็นไปได้หมดนะตรงนี้เกิดเป็นการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะมันตัดกันไม่ขาดเพราะว่าคุณกับเขามันคู่กันมาแล้วอะนะคะ อืมนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับกองสีม่วงนะ ต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะเอาละมาดูกองน้องเขียวมั่งนะคะ ใครที่เลือกน้องเขียวมาดูหน่อยว่าทำไมถึงตัดกันไม่ขาดสักทีแล้วก็ เอ่อ มันเป็นเพราะอะไรนะคะเนี่ยพยายามที่จะตัดแล้วมันเป็นเพราะอะไรมันตัดกันไม่ขาดนะ ก่อนอื่นมาดูความรักความสัมพันธ์ก่อน บางคนไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ย้อนกลับมาอามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อน คุณน่าจะรักกับคนทางไกลหรือเปล่าต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัด นะคะได้หมดเลยนะเป็นคนต่างชาติก็ได้เป็นคนไทยด้วยกันก็ได้นะตรงนี้หรือเป็นคนที่แบบมีเชื้อสายแบบ อ่าญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งอะไรได้หมดน่ะนะคะเป็นลูกครึ่งได้หมดเลยเนาะมันเป็นในเรื่องของ ความรักที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะ เจอกันโดยบังเอิญบางคนเจอในเรื่องของโลกออนไลน์เจอในเรื่องของการเดินทางจากการทำงานเจอในการแนะนำได้หมดเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาคุณกับเขาอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งบางคน plan ในเรื่องของอนาคตร่วมกันแล้วนะคะแต่บังเอิญบังเอิญนะคะว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งไม่คุณก็เขาอ่ะมีปัญหารักซ้อนก่อนหน้านั้นยังเคลียร์ไม่จบนะทั้งๆที่พยายามบอกว่าฉันตัดแล้วนะเออเขาก็บอกเขาตัดแล้วนะแต่มันยังไม่จบนะมันมีคนเก่าแวะเวียนมานะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนเก่าทำให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่ไหวในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องการที่จะ move on คุณต้องการที่จะตัดคุณไม่ต้องการที่แบบเป็นตัวเลือกของใครคุณต้องการที่แบบว่าอ่าฉันโอเคฉันถ้าไม่มีสถานะไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้าตัดไม่ได้ยังไงฉันไปเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกันทุกๆครั้งที่มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันคนคนนี้จะทำให้คุณแบบประหลาดใจหรือมีการแบบเซอร์ไพรส์เช่นอาจจะแบบมาขอโทษวิธีแปลกๆหรืออาจจะส่งข้อความคำพูดที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงนะคะเขาพยายามเอาใจพยายาม take care พยายามดูแลนะคะเพื่อจะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ทีนี้คนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับราชการหรือเปล่าเดินทางไกลก็ได้นะคนที่ติดต่อสื่อสารทหารตำรวจทนายความได้หมดเลยนะตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์มันจะหวานเป็นแค่ช่วงๆนะนะคะแต่คุณกับเขาก็มีคำมั่นสัญญาต่อกันนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะเราต้องคุยต้องเคลียร์กันแต่เมื่อปัญหามันมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะคุณกับเขาอ่ะ อาจจะยุติความสัมพันธ์กันไปสักระยะหนึ่งแล้วย้อนกลับมาหากันนะคะทีนี้มันก็มีคำถามเข้าเข้ามาในใจว่าทำไมมันถึงเลิกกันไม่ได้สักทีมันเป็นอะไรทั้งๆที่คุณก็เจอคนใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็ทั้งๆที่เขาก็คบกับคนใหม่ไปด้วยช่วงที่แบบคุณห่างไกลกันแล้วทำไมอยู่ดีแบบได้ย้อนกลับมาหากันมันเป็นเพราะอะไรถึงตัดกันไม่ขาดเอาละเรามาดูมันเป็นเพราะอะไร หลายคนก็ต้องการคำตอบเนาะ คุณน่าจะดีกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมนะมิถุนตุลกุมแล้วก็เป็นคนค่อนข้างขี้หึงด้วยนะคะน่าจะเป็นคนที่เกิดวันพุธวันเสาร์นะคะ เป็นทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนนะ วันพุธวันเสาร์แล้วก็ คนวันอังคารนะคะถ้าไม่ตรงตามวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนนะอันนี้อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นเป็นคนขี้หึงเห็นไหมแล้วก็เป็นคนอยู่ในกลุ่มธาตุลมด้วยเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมีรักซ้อนตลอดเลยนะเนี่ยไม่คุณก็เขาจะมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ตลอดเป็นคนมีเสน่ห์ไงคะเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่ะมันต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้ามแม้แต่เพศเดียวกันนะคะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดเพราะว่าอะไร คุณกับเขาอ่ะเขาเรียกว่าไง สู้กันมาที่แบบว่าตั้งแต่ที่ไม่มีอะไรเลยนะนะคะก็พยายามที่แบบประคับประคองกันพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวกันขึ้นมาบางคนนะมีความหวังมีโปรเจกต์มีในเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะมีเรื่องการเก็บเงินเก็บทองมีเรื่องของการที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดร่วมกันนะคะ มันตัดกันไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณกับเขามันมีสายใยแห่งความรักต่อกันอยู่แล้วนะมันเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสเลยถ้าพูดตรงๆเลยนะไม่ต้องไปเชื่อนะตรงนี้นะมันเป็นดวงโดยรวมอาจจะไม่ใช่ดวงของเราก็ได้มันเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสสายใยแห่งความรักของคุณมันตัดกันไม่ขาดไม่ว่าคุณจะมีใครเขาจะมีใครต่างคนต่างรอคอยกันกลับมาซึ่งกันและกันนะมันเหมือนว่าหัวใจของคุณมันเรียกร้องหากันตลอดเวลา พยายามตัดไปเถอะพยายามดื้อไปเถอะพยายามแบบแข็งแกร่งไปเถอะสุดท้ายนะ นั่งกอดเหรียญกอดไว้ทั้งตัวเขาทั้งหัวใจเขาคุณไม่ยอมปล่อยเขาก็ไม่ยอมปล่อยนะเพราะฉะนั้นคุณกับเขามันมีสายใยแห่งความรักความผูกพันต่อกันมันเหมือนเป็นสัญญาณในเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะมันตัดกันไม่ขาดนะคะมันเป็นเรื่องของสายใยเนาะตรงนี้เอาละมาดูกองที่สามน้องส้มนะคะ เป็นไงมั่งน้องส้มอ่ะมาดูว่า เหตุผลที่ตัดกันไม่ขาดสักทีทั้งๆพยายามเลิกพยายามที่แบบว่า move on ไปข้างหน้ารู้แล้วความรักมันมีปัญหามันไปกันต่อไม่ได้มันตัดกันไม่ขาดเพราะอะไรมาดูความรักความสัมพันธ์ก่อน ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นยังไง ไม่คุณก็เขานะเคยแต่งงานมาแล้วเคยมีครอบครัวมาแล้วใช่ไหมคะเคยแบบใช้ชีวิตแบบ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เจอกันโดยบังเอิญเจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์เจอกันจากการทำงานการสื่อสารเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุและเป็นคนค่อนข้างเด็ดเดี่ยวในเรื่องของความคิดในเรื่องของคำพูดนะเป็นคนพูดตรงพูดแรงเวลาโมโหอะไรนี่คือพูดแบบว่าไม่ยั้งคิดแหละทั้งคู่เลยนะคุณก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเก็บอารมณ์นะบางครั้งนะก็คือเศร้าแบบผิดปกตินะอย่างที่บอกนะคะเขาก็เหมือนกันเวลาพูดจาอะไรค่อนข้างจะรุนแรงมันก็เลยเหมือนกับว่า ลิ้นกับฟันอ่ะมันมาเจอกันอ่ะนะคะต่างคนก็ต่างแบบแรงมีทิฐิแล้วก็เป็นคนที่อีโก้สูงทั้งคู่นะเขาหรือเธอคนนั้นหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้มีคนที่แบบว่าเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะคะอาจจะผ่านการแบบหย่าร้างผ่านในเรื่องของการเลิกลาผ่านการเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้วอะตรงนี้นะคะ นะตรงนี้เนาะก็ยังมีในเรื่องของความผูกพันอยู่กับคนเก่านะคะ โชคชะตาทำให้คุณทั้งสองคนอะมาคบกันแล้วก็มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเหมือนสวรรค์มันสรรสร้างที่ว่า ต่างคนต่างมีบาดแผลเหมือนกันอาจจะเคยแบบใช้ชีวิตที่แบบว่า ในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของความรักมาคล้ายๆกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็เห็นอกเห็นใจกันคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะ สืบส่องตลอดเวลาไม่ว่าเราจะคุยกับใครทำอะไรยังไงเขาก็สืบก็ส่องนะคะผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ให้ใครมาเอาเปรียบไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะเพราะเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ ละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะที่มันไม่ชัดเจนและมันมีปัญหากันตลอดและมันเลิกลากันตลอดเพราะอีกฝ่ายมักจะใช้คำพูดที่ประชดประชันนะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราก็มีศักดิ์ศรีนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่คุณกับเขาอ่ะทะเลาะกันเลิกลากันไปนะแล้วก็กลับมาหากันเหมือนเดิมบางคนนะบางคู่นะเลิกกันไปแบบสามเดือนสี่เดือนบางคนเป็นปีแล้วย้อนกลับมานะคะคนคนนี้ย้อนกลับมามันตัดกันไม่ขาดเพราะอะไรทั้งๆที่คุณก็อาจจะกำลังคุยคนใหม่เขาก็อาจจะกำลังมีคนใหม่อยู่แล้วแต่สุดท้ายคนทั้งสองคนน่ะจะได้ย้อนกลับมามันเป็นเพราะอะไรมาดู ตัดกันไม่ขาดนะคะเป็นเพราะอะไร บางคนก็ยังอยู่กับคนใหม่อยู่นะตอนนี้แต่ก็คือเหมือนกับว่ายังคิดถึงเราอยู่ยังโน่นนี่นั่นก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่แบบโคจรจะทำให้คุณทั้งสองคนอ่ะได้กลับมาหากันอีกรอบนะมันคืออะไร อ่ะเอาล่ะ เห็นไหมต่างคนต่างผ่านการมีครอบครัวอย่างที่บอกแล้วหรือบางคนอาจจะ อ่าเคยแต่งงแต่งงานมาแล้วแล้วก็เคยรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มาแล้วนะคะเคยผิดหวังกันมาทั้งคู่เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนน่ะเคยเสียใจในเรื่องของการมีครอบครัวมาแล้วก็เลยคิดว่าไม่มีใครที่จะรู้ใจซึ่งกันและกันมากกว่าคุณกับเขาแล้วขนาดคุณพยายามถอยเขาพยายามถอยที่จะแบบไม่ move on มาหากันแล้วอ่ะคือไม่โคจรมาหากันแล้วคือพยายามจะ move on ไปข้างหน้าคุณพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองเขาก็พยายามต่อสู้ในความรู้สึกของเขาคือไม่เอาแล้วคือแบบเหนื่อยแล้วในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับว่าคุยกันไปเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่รู้เรื่องแต่สุดท้ายทำไมมันได้กลับมาหากันก็เพราะว่าดวงของคนเราอ่ะเขาเรียกว่าไงเป็นพรหมลิขิตน่ะนะคะเนี่ยคุณกับเขามีการวางแผนกันก่อนหน้านั้นว่าจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อโน่นซื้อนี่ให้กันเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้เขาเรียกว่าเป็น luck return ตลอดเวลานะตรงนี้ไม่ว่าคุณจะห่างกันแค่ไหน เลิกลากันไปแค่ไหนเสียใจในความรักมากี่ครั้งแค่ไหนคุณก็จะได้กลับมาหากันนะคะถามว่านานไหมอย่างที่บอกเลยว่าถ้าตอนนี้ต่างคนต่างอยู่กับคนใหม่หรือคุยกับคนใหม่อยู่เร็วๆนี้แหละคุณกับเขาจะมีการสื่อสารกันแล้วก็ย้อนกลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคุณทนในเรื่องความรู้สึกไม่ไหวคือคิดถึงกันมากนะ แล้วก็พยายามส่องพยายามมองกันตลอดเวลาว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไงมั่งและต้องการแบบสร้างอนาคตร่วมกันนะคะคุณกับเขามันเหมือนพรหมลิขิตนะนะคะที่ทำให้แบบได้เจอเรื่องพวกนี้ได้ ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันนะคะมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตเป็นเหมือนแบบบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับใครทุกคนอย่าไปซีเรียสนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสียใจหรือสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดีว่า ทำไมมันไม่พ้นสักทีมันโน่นนี่นั่นสักทีเนี่ยค่ะให้คุณมองไปในเรื่องของสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตเนาะมันก็จะส่งย้อนผลให้เราว่า เราอาจเคยสร้างด้วยกันมาแบบนั้นแบบนี้นะคะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันขาดกันไม่ได้มันตัดกันไม่ได้ถึงแม้คุณไปอยู่คนใหม่เขาไปอยู่คนใหม่ก็ตามใจมันยังนึกถึงคนคนนี้อยู่แล้วก็มองว่าคนนี้เป็นครอบครัวไม่ใช่ใครที่ไหนและใครก็มาแทนที่ไม่ได้ ไม่มีใครแทนที่เขาไม่มีใครแทนที่คุณได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณกับเขามันก็เลยได้กลับมาหากันนะ จะเร็วจะช้าบางคนก็กลับมาแล้วเนาะจะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะอย่างที่บอกว่าทำไมมันตัดกันไม่ขาดสักทีเนี่ยก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละแต่ละกองเนาะที่เลือกมาไพ่นะคะ เอาละอาจจะไม่ตรงกับใครหรือดูแล้วอาจจะรู้สึกซีเรียสเครียดยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะอย่างที่ว่าแหละมันก็เป็นแค่แบบการอ่านไพ่แบบโดยรวมจะให้ไปตรงกับทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะคนที่เข้ามาดูก็มีเป็นหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยนะคะ ไปตรงกับเราซะทีเดียวมันก็โอ้สุดยอดแล้วงานนี้นะคะบางเรื่องไม่มีเรื่องเราเลยก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราอย่างนี้นะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเชื่อในเรื่องของ บุญธรรมกรรมแต่งแล้วก็เชื่อในเรื่องของสายยานแห่ง ความผูกพันความรักตั้งแต่อดีตชาติของคุณก็ได้นะบางคนอ่ะอย่างที่บอกว่า มีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเลิกกันไปกับแฟนอ่ะสิบเอ็ดปีเขาเคยมาเปิดดวงแล้วก็เลยบอกว่า บอกตรงเลยนะเนี่ยเปิดไพ่มาสิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมว่ายังไงก็ต้องได้กลับมาหากันน้องคนนี้เขาอยู่ประเทศเยอรมันเขาบอกว่า อุ้ยเลิกกันมาเป็นสิบเอ็ดปีแล้วนะเนี่ยหนูก็มีคนใหม่แล้วเชื่อเถิดเนี่ยคนเก่าจะย้อนกลับมาประมาณสองอาทิตย์น้องคนนี้อ่า inbox มาบอกว่า เนี่ยอาจารย์เนี่ย แฟนเก่าหนูติดต่อกลับมาเขามารู้ว่าหนูต้องซื้อบ้านซื้อที่ดินอยู่ที่โน่นนะเขาอยาก support หนูเขายังอยากให้หนูกลับไปเขาต้องการหนูอยู่แล้วก็ถึงแม้เราจะมีครอบครัวแต่เราตัดกันไม่ขาดโน่นเนี่ยเขาก็พูดก็บอกอุ้ยเป๊ะเลยเขาพูดอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าตัวเองดูแม่นนะแต่คืออ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครอย่างที่บอกมันออกมาแบบไหนแบบนั้นนะคะจะไม่บอกว่าสมมติว่าไพ่ตัวนี้แบบอุ้ยเนี่ย อ่าเราเปิดออกมาเนี่ยจะได้คืนดีกันไหมเราบอกเลยว่าไม่นะต่างคนต่าง move on จะไปบอกว่าโอ้รอแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ค่ะต้องอ่านตามนั้นเลยนะคะมันผิดจรรยาบรรณเราจะไม่เอาใจครั้งสิ้นเพราะว่าการเอาใจการโอ้การ spoil อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะเพราะว่ามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ใช้แบบความคิดไม่ได้มี create ไม่ได้มีในเรื่องของ bird eye view ต่างๆในการมองไปข้างหน้าเนาะตรงนี้เอาละฝากไว้แค่นี้เนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ